เออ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 มันมันยังใช้ได้อยู่ไหมนะ <laughs> ขอขอหยิบออกมาเช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ เดียนก็ไม่แน่ใจ ถ้าคุณกำลังมองหาหูฟังสำหรับออกกำลังกายนะคะ ที่ใส่สบายไม่หลุดง่ายแล้วก็ทนจริงนะคะ ต้องตัวนี้เลยค่ะ JBL Endurance Zone ค่ะ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ Open-Ear ค่ะ เป็นหูฟังออกกำลังกายตัวแรกจาก JBL อย่างแรกเลยนะคะ คือตัวนี้จะมีสัมผัสที่มีความแบบว่าอาจจะค่อนข้างด้านนิดนึง แล้วเวลาที่เราสวมใส่กับใบหูเนี่ยมันจะทำให้มีความกระชับกับใบหูดีมาก ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหลุดหรือว่าจะลื่นเลย แถมตัวนี้นะคะยังกันน้ำมากถึง ไอ พี หกสิบแปด ค่ะ เออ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 มันมันยังใช้ได้อยู่ไหมนะ <laughs> ขอขอหยิบออกมาเช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ เดียนก็ไม่แน่ใจ เห็นไหมว่ามันยังใช้ได้อยู่ทุกคน แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะก็ใช้งานได้อยู่ที่ แปด ชั่วโมงค่ะ และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ชั่วโมงเมื่อรวมเคสชาร์จค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเทคโนโลยี Open Sound จาก JBL ค่ะ ที่ช่วยป้องกันเสียงรั่วไหลไปสู่ภายนอก คือฟังอะไรเนี่ยรับจบคนเดียวคือชาวบ้านไม่ต้องมารับรู้ฉันว่าฉันฟังอะไรอยู่ โดยภาพรวมนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นหูฟังที่เบาสบาย แล้วก็เสียงดีแบตอึดมากๆทำให้เราเนี่ยพร้อมลุยไปกับทุกกิจกรรมเลย บอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ควรมีติดไว้ค่ะ